ตอนนี้นะครับเป็นคิวของครูฝึกนะครับ ประจำกองร้อยอาสารักษาดินแดนอำเภอบ้านกรวดนะครับ ที่ 5 ลูกศิษย์โดดหมดแล้วครับ เหลือแต่ครูฝึกนะครับ
สองนายนะครับก็จะจบแล้วนะครับ ข้างบนสรุปว่ายังไงครับ ขอสุดท้ายใช่ไหมขอเป็นคนสุดท้ายในวันนี้ใช่ไหมครับพี่ครูตชดว่ายังไงครับ เคยเจอลูกศิษย์แบบนี้ไหมครับ เจอบ่อย บ่อย แต่ไม่นานแบบนี้อ้าวแปลว่าทำลายสถิติไปแล้วสิ ลูกศิษย์ใคร
ครับตบมือตบมือ ครูฝึกหมวดสามเลย
หมวดสาม
เอ้
หมวดสามแน่นอน
หมวดสามหมวดสาม
อันนี้ครูไหนนี่
ครูฝึกหมวดสามครับ ครับ
สองจุดพอดีเลย ครูไหนนี่ครูไหน
ไม่รายงานครับ
ครูซักครูซัก
หมวดสามหมวดสาม
สามส่งประกวดอีกแล้วครับ
หมวดสามครับ
หมวดสามหมวดสาม ได้ top แล้วหมวดสามทั้งครูฝึกทั้งลูกน้องนี่ ติด top แล้วครับ ติด top แล้ว
ตีโดนเหล่าตี
แล้วโดน เข้าโรงพยาบาลอีกเอา
ตีโดนเหล่าอะ
โอ้
มีให้เรียกประตูโดดอีก
นี่งูคู่นี่
ไม่ใช่สิทธิ์หลายอย่างแท้
ครูฝึกหมวดไหนครับ ผู้ใหญ่ละพี่เลยพี่เลย
โอเค เราผมจัดการเลยครับ เอาครูฟิล์ม
ครูฟิล์มหมวดสามครับ โดดไปแล้วตบมือ อันนี้ครูเลยทางนี้ ครูฟิล์มเราทางนู้นโดดแล้ว
ครูพี่เข้าไปแล้ววะ
ไปแล้วนู่นนู่นนู่น
แน่นอน
ครบแล้วของเฮาสามคน ครูฝึกเฮา
เจ๋งอีหลีวะ
เราต้องเฮ็ดดีเชื่อๆเหรอวะ
แก่เลยไหมเนาะ
จะลงตอนไหนครับ จะโดดตอนไหนครับ
โดดครับ ทีมงานจะบ่ได้กลับบ้านเด้อครับ เด้อ
พี่เจกบอกว่าทำลายสถิติไปแล้วนะครับ
นานที่สุด
ในการรอโดดนานที่สุดแล้วนะครับ รุ่นเรา
โดดนานที่สุด
สร้างประวัติศาสตร์ให้กับศูนย์ฝึกฉัตรชัยได้เหมือนกันนะครับ
โดดจักเที่ยเขาก็บ่ได้มาเขาเดียว
รุ่นที่ 3 นี่มาสร้างสถิติใหม่นะครับ ให้กับศูนย์ฝึกฉัตรชัยนะครับ ของ ตชด. 216 นะครับ นานที่สุดใช่ไหมพี่ พี่หมานบอกว่านานที่สุดแล้วนะครับ
โย ครูโย ครูโย ครูโย
ทำไมเสียงกรี๊ดดีนะครับครูโยเนี่ย
ครูโย บ่กี้จังได๋เฮ็ดเส้นผมหลายโพด ครูโย บักกะดอโย
อันนี้ลากอะไร ลากสองใช่ไหมนี่
ลากสอง
เออ เอา
ครูโย สู้สู้
ขึ้นเลยครับ หมดแล้วครับ สุดท้ายแล้ว สองนายสุดท้าย ถ่ายรูป ถ่ายรูป ถ่ายเห็นหอด้วยดิ ถ่ายไปยืนเห็นหอด้วย
ช่างเมาหมดแล้ว ช่างตัดผม
เออ
ครูต้อม ครูต้อม
เออ ครูต้อม ครูต้อม
โอ้โห ก็ฟ้าวแฮงเนาะ
ครูต้อม
พี่ดีใจคักว่ะ
ครูโอ
ครับ หมดที่ครูโอนะครับ เพราะว่าครูหมวด 1 แกบอกว่าไม่ได้น้อยทิงโดดไม่ได้
ต้องเอาหน่อยทิ้งบ่
ทำใจมาเลย เรียกขวัญกำลังใจให้เจ้าของ
อ้าว นักเรียนนะครับ หมวด 4 นะครับ ไปต่อเลยครับ เดินอ้อมไปครับ ให้เหลือแต่ครู ดูแลครูกันไปนะครับ
ยัง
นักเรียนไปต่อเลยครับ หมวดที่ 4 เรียกรวมเลยครับ ไป ผู้บังคับหมวดไปเรียกรวมเลยครับ
โกเปียว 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 เออ โกเปียว
ฮะ ผมไม่กล้าหรอกครับ เพราะผมไม่ได้กิน
ครูออฟ เออ ครูออฟแล้ว ครูออฟแล้ว เออ เออ ครูออฟ ครูออฟ
เออ ผู้ใหญ่พนันไปอ่อยเอาลูกสาว
ครูวุฒิ
ครูไหนนี่ ครูวุฒิเหรอ
ครูวุฒิ ครูวุฒิ เออ
ยกขายกขา ขาขาดนั่นน่ะ
บ้านสายที่9ดิ
แมนร้านค้านะ
สายที่10สายที่10
เออสายที่10ร้านค้า
อนุญาตให้ส่งเลยนะครับ
ผมรอด หิวขาคนละข้าง
ครูอะไรนี่ครูอะไรนี่
ครูต้อมครูต้อม
ครูต้อมครูต้อมครูต้อม ครูเปียวครูวุฒิครับ ครูเปียวครูวุฒิครับ
เบิร์ดนั่งมาเถอะนี่เบิร์ดนั่ง
ยังครับ
เหลือคนหนึ่ง เหลือคนหนึ่ง คนหนึ่งคือเหลือครูหรือเหลือลูกศิษย์
ลูกศิษย์แล้วก็ครูครับ
ทำยังไงเนี่ยจะลง
โดดพร้อมกันกับครู
กอดเสาอยู่ใช่ไหม กอดเสาเฮ้ยเอาละวะ
ครูโอครูโอ ครูโอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกอดเสาอย่างไหน
ใครทำไมเมื่อกี้นี่ อย่ายึกยัก
เฮ้ย
เยี่ยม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 
อย่ายึกยักครับ
โอ้ย
ทีม
เทป ครูโอครับครูโอ
ทีนี้เหลือใครครับเหลือใคร
นักเรียนครับ
เหลือใครครับ
สุดยอดปอสุดยอด
หมวดหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งเนี่ยครูฝึก
ไม่แตกแถว
ตอนนี้ลูกศิษย์นะครับบังคับปอชานกระโดดหอ
ไม่รู้แหละ จะกล้าออกหรือไม่ออกแค่นั้นแหละ
นะครับ ครูฝึกใหญ่ในหมวดใหญ่นะครับ
แต่ก็มาทุกทีทุกปีก็ได้โดนทุกปีเลยครับ
อันนี้นะครับ ผู้บังคับบัญชานะครับขึ้นไปเอาลูกศิษย์ข้างบนให้โดดนะครับไม่รู้จะโดดหรือเปล่านะครับ ครับ
รายงานตัว
โอ้ยอนุลากมาแล้วครับลากมาแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้วอุ้มแล้ว อะไรนะเรา มียุทธวิธีอะไรนะ มี ยุทธวิธีอะไรนะ อันนี้
อุ้ม
เออ
หนึ่ง คนสุดท้ายครับ เรียบร้อยครับ คนสุดท้าย เว้ย ปอชานครับ
นี่แหละครับ อย่าเพิ่งเด้อ
แพทย์ปอง
ให้แพทย์ปองดูให้ก็ได้
แพทย์ปองครับ แพทย์ปอง คนสุดท้ายครับ วันนี้นะครับ กระโดดหอนะครับ ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน ไม่ได้ ต้องกระโดด ไม่เชื่อ ไม่เชื่อ แพทย์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ อะไรก็ถ่าย ชำนาญบ่าวไทบ้าน
ถ่ายคนสุดท้ายกำลังจะวิ่งเข้ามา
ครับ คนสุดท้ายครับ นี่ครับ นี่ครับ ทีมงานนั่งรอตั้งนานนะครับ เพิ่งแต่กระโดดนะครับ นี่ครับ หมวด 4 หมู่ 4 นะครับ ของหมู่ 4 นะครับ สุดท้ายก็กระโดดนะครับ ทีมงานให้กำลังใจอยู่ด้านล่างนะครับ นี่ครับ อันนี้ นี่ครับ
ใส่ซิป
แม่น ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ